ครับเรามาต่อคลิปต่อไปนะครับผม อ่ะก่อนอื่นก็คำเตือนนะครับผม คลิปคลิปนี้ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมทำไว้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม วันนี้เราจะมา ให้พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาได้ดูกันนะครับผม อ่าในในสูตรหวยวิ่งเหมือนกันนะครับผมสูตรหวยวิ่ง สามตัวมาสองตัวหรือสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับผมแล้วแต่ช่วงเวลาและโอกาสนะครับผม แม่นเหมือนกัน สูตรนี้ก็คือเราจะเอาสูตรที่เข้านะครับผมมาให้เพื่อนๆสมาชิกทั้งเก่าและใหม่ที่ผู้ติดตามเข้ามา ใหม่เก่าได้ชมกันนะครับผมฮะเดี๋ยวผมทำให้ให้นะครับผม ให้เพื่อเป็นแนวทางนะบางคนก็แคปได้นะครับผมแคป แคปไว้เพื่อไปทำในแต่ละงวดในแต่ละงวดนะ อืมก็โอเคนะครับผมแต่ละงวดก็ งวดที่แล้วก็มีอะไรเอ่ย มันออกอะไรเนาะงวดที่แล้วเดี๋ยว หกศูนย์ห้ามันก็มาหลักสิบนะครับผม หนึ่งก็มาหนึ่งหกนะครับ วันนี้ ลบไปก่อนนะครับผม เลขออกอะไรครับห้า สามศูนย์นะครับผม ห้าสามศูนย์ นี่หกสอง มาแค่ ตัวเดียวนะครับผม มาตัวเดียวก็คือศูนย์นะครับผม นี่ ก็ถือว่าเข้านะครับผม เข้านะ หนึ่งวันนี้ก็เข้าเข้าอีกนะครับผม มาศูนย์นะครับผม อ่า เราจะมาสูตรนี้อีกทีนี้ งวดก่อนมาศูนย์ศูนย์ศูนย์บนหนึ่งล่างนะครับผม อันนี้ก็แปดบนศูนย์ล่างเหมือนกันแต่อันนี้มาศูนย์บนอย่างเดียวนะครับผม เรามาดูนะครับ เรามาดูงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดนะครับผม อ่า เราจะบวกลบคูณหารให้ดูนะครับผม อ่าเอาสาม สามบวกกันได้ สามบวกกันสามครั้งนะครับไอ้หนึ่งบวกกันขอโทษนะครับหนึ่งบวกกันสามครั้งได้สามนะครับผม สามบวกหกนะครับผมสามบวกหกได้เท่าไหร่ หกสามบวกหกได้เก้านะครับผมเก้ามาบวกหกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมได้สิบห้านะครับผม สิบห้าบวกสอง ได้สิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกสองได้เท่าไหร่ครับ เจ็ดบวกสองได้ตัวเดิมนะครับผมได้สิบเก้านะครับ สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์นะครับศูนย์บวกหนึ่ง เป็นหนึ่งนะครับผม อ่าใครเชื่อก็เอานะครับผมใครไม่เชื่อก็ดูแบบผ่านๆไปนะครับผมอันนี้เป็นแค่แนวทางนะแนวทาง ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าแนวทางนี้ มันจะ มาอีกไหมนะครับผมสามสิบเอ็ดกคหกหก นะครับ นะสามตัว จะมาตัวไหนนะครับผม อลองจับกันดูนะครับ ผมเขียนไว้สิบแปดกคหก หกหกนะครับผม อ่าผมให้ไว้นะครับผม สามตัวมาหนึ่งตัวหรือมาสองตัวนะครับผม แนวทางยังไม่หลุดนะครับ ตัวสมาชิกแนวทางยังไม่หลุดนะครับยังเดินดีตลอดครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้านะครับผมเก้างวดเนี่ยงวดที่เก้าเนี่ย จะเดินเดินดีถึงงวดที่เก้าหรือเปล่าจะหลุดหรือจะมานะครับผม ภายในหนึ่งสองสามเนี่ยจะมาสองตัวหรือเปล่าหรือจะมาหนึ่งตัวเหมือนเดิมนะครับผม ให้เพื่อนๆคิดพิจารณานะครับผมดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ แล้วผมจะมาจับให้อีกทีหลังนะครับผม ยังไงขอให้กดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางช่องทาง เพื่อนสมาชิกที่ยังไม่เห็นนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ดูแล้วก็แชร์กดไลค์นะครับผม ก็เป็นแนวทาง ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับกับ เลขวิ่งนะครับผมเลขวิ่งสามตัว ไม่ชัดเนาะ แล้วก็เอาไว้นี่อ่า ผมก็ว่าอยู่ สามตัวมาหนึ่งตัวแล้วมาสองตัวนะครับผม ยังไงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับขอบคุณครับ